สวัสดีครับ ผมนนธวัชน์ เตชะธรรมเศรษฐ์นะครับ จากบริษัท Combination Group นั่นเองนะครับ วันนี้เรามาอยู่ที่จังหวัดสมุทรสงครามนะครับ แม่กลอง ซึ่งวันนี้เราจะมาฉีดโฟมเรือประมงเป็นเรือประมงหาปลานะครับ ที่ออกตามแม่น้ำหรือทะเล ซึ่งเรือประมงลำนี้มีอายุการใช้งานที่ยาวนานมากแล้ว ซึ่ง ได้เกิดการซ่อมแซม เปิดแผ่นไม้แล้วก็รื้อโฟมเก่าทิ้งออกนั่นเองนะครับ จึงทำให้เราได้มาฉีดโฟมที่นี่ การฉีดโฟมเรือประมงมีข้อดีก็คือว่า ไว้เก็บช่องปลาแช่ฟิตนั่นเองนะครับ เวลา เจ้าของแพเจ้าของเรือเนี่ยออกไปหาปลานะครับ ก็จะนำปลาใส่เข้าไปช่องที่เรียกว่ากรงแต่ละช่องนั่นเองครับ เพื่อที่เอาปลาใส่เข้ามาแล้วก็ใส่น้ำแข็งดองปลานั่นเองครับ เพื่อให้ปลาสดใหม่แล้วแช่ฟิตปลาอยู่ตลอดเวลานั่นเองนะครับ ทุกห้องจะต้องทำแบบนี้ ถ้าไม่มีโฟมปลาก็จะเน่านะครับ แล้วก็ไม่ได้ราคาหรือว่าเสียคุณภาพไปนั่นเองครับ ถ้าไม่มีโฟมก็จะเก็บปลาไม่ได้จะขายปลาไม่ได้นั่นเองครับ ซึ่งมีความจำเป็นอย่างมากในการฉีดเรือประมงครั้งนี้นั่นเองครับ เรือประมงทุกลำจะต้องฉีดโฟมทุกลำนะครับ ถ้าไม่ฉีดก็จะออกหาปลาไม่ได้ เพราะว่าหามาปลาก็จะเสียแล้วก็เน่าเกิดความเสียหายทำให้ขายปลาไม่ได้นั่นเองนะครับ ซึ่งวันนี้เราจะมาฉีดทั้งหมด 8 ห้องนะครับ 8 ห้องเนี่ยจะส่วนมากจะฉีดเป็นพื้นท้องเปนั่นเองครับ ในศัพท์เรือประมงก็จะเรียกเป็นท้องเปนะครับ ก็หมายถึงว่าใต้ท้องเรือนั่นเองนะครับ ส่วนเปี๊ยะก็กำแพงด้านข้างก็จะมีฉีดบ้างบางส่วน มีเปี๊ยะเต็มแล้วก็ฉีดเสริมให้กับลูกค้าบ้าง ลูกค้าสามารถฉีดตรงจุดไหนก็ได้ที่สามารถรื้อออกมาแล้วก็ฉีดโฟมใหม่เข้าไปได้ แล้วรื้อโฟมเก่าทิ้งได้ ถ้าโฟมนั้นเกิดความเสียหายหรือ ในการรื้อซ่อมแซมพื้นไม้นั่นเองนะครับ
ห้องมัน กะความเย็นไม่อยู่ ก็เลยมันจะต้องมาฉีดโฟมทำแล้วฉีดโฟม
มันรั่วมันรั่ว มันรั่วเก็บความเย็นไว้อยู่ไง
อ๋อห้องเก็บความเย็นไม่อยู่ ห้องเก็บความเย็นไม่อยู่ก็มันโฟมมันหมดอายุไงถึงต้องมาฉีดต้อง รื้อห้องใหม่ ฉีดโฟมใหม่
วันนี้เราได้มาฉีด 8 ห้องแล้วก็ทำการเริ่มฉีดแล้ว ตอนนี้เราทำการเริ่มฉีดไปแล้วไล่ไปทีละห้อง 1 2 3 นั่นเองครับ การฉีดโฟมเรือประมงก็จะมีขั้นตอนที่ ซับซ้อนและยุ่งยากกว่าการฉีด เป็นพวกโป๊ะเหล็กทุ่นเหล็กนั่นเองครับ ถ้าเป็นทุ่นเหล็กหรือว่าถังพลาสติกเราสามารถฉีดเต็มไปได้เลย ฉีดไปได้เลยในครั้งเดียวนั่นเอง แต่เรือประมงทำอย่างนั้นไม่ได้นะครับ เพราะว่าถ้าเราฉีดหรืออัดเต็มมากเกินไป ไม้ที่ประกบเรือประมงอยู่มันจะปริหรือระเบิดและเกิดความเสียหายกับเรือประมงได้นั่นเองนะครับ วันนี้เราจึงมาดูเทคนิคในการฉีดโฟมเรือประมงกันครับ เทคนิคขั้นแรกนะครับก็คือ เราจะเจาะรูนะครับไล่ระดับขึ้นไปถ้าเป็นเปี้ยข้างนะครับเจาะรูไล่ระดับ1 2 3ขึ้นไปเราจะฉีดรูแรกให้เต็มแล้วก็มาฉีดรู2รู3จนเต็มกรงข้างหนึ่งอาจจะมีกรงเป็นช่องนะครับแต่ละช่องมีหมด10 ถึง 15กรงแล้วแต่ว่าลำกว้างขนาดไหนนั่นเองครับเราก็ฉีดตามกรงไล่ขึ้นไปเรื่อยจนเต็มแล้วก็พื้นท้องแล้วก็ฉีดไล่เข้าไปจนเต็มฉีดรู1รู2รู3นั่นเองครับต้องฉีดแบบระมัดระวังนะครับอย่าให้โฟมเยอะมากเกินไปหรืออัดโฟมแน่นมากเกินไปจะทำให้พื้นเสียหายมากอันนี้ก็คือต้องใช้ความเชี่ยวชาญเฉพาะทางในการฉีดเหมือนกันนะครับ ส่วนการฉีดโฟม มีข้อดีของมันก็คือว่า อายุการใช้งานได้เป็น10 ปีนะครับแล้วก็มีความทนทานเสริมความแข็งแรงของเรือได้ด้วยนะครับ สามารถทนแรงดันของน้ำได้แล้วก็ถ้าเรือเนี่ยไปชนโขดหินหรือว่าฝั่งต่างๆนะครับ ก็ไม่สามารถรั่วซึมได้นั่นเองครับทำให้เรือไม่จมทำให้เรืออยู่ในสภาพที่สามารถล่องกลับมาซ่อมแซมในท่าหรือโป๊ะหรือว่าคานเรือได้นั่นเองครับ
ก็มีนามบัตร <laughs> นามบัตรมา
กันมาก่อน
เคยในการฉีดประกันก่อน
คราวที่แล้วที่ฉีดไปอ่ะประมาณกี่ปีแล้วอะคะ
โอ้ยน่าจะ10 กว่าปีแล้วมั้งพอดีมันหมดอายุ
การใช้งานอยู่ได้ยาวนาน
มันยาวนานหมดอายุไงโฟมหมดอายุอะอย่างเงี้ย
ก็เลยต้องรื้อฉีด
ต้องรื้อฉีดใหม่ดีดีฉีดใหม่มาเก็บความเย็นได้ดีเพราะว่าพอนานเข้าหมดอายุก็ต้องรื้อฉีดใหม่อะ
ใช่ไป
10 ปีขึ้นไปอะ
ใช่
สมัยก่อนมันเป็นฟองน้ำนะ ไม่มีฉีดโฟมว่าสมัยนี้ฉีดโฟมมันดีกว่า สมัยก่อนอะเป็นแกบด้วยสมัยก่อนนะใช้แกบอัดกับเปี้ยเอามาฟองน้ำแต่มาว่ามัน
ความเย็นไม่ดี
ไม่ดีอะแต่โฟมมันเก็บได้นานกว่าโฟมอะ
ยาวนาน
ยาวนานเลยดี ฉีดโฟมมันดี เดียรุ่นสมัยเก่าเยอะ <laughs> สมัยเก่ามันแค่ฟองน้ำ <laughs> ไม่ฉีดก็เก็บความเย็นไม่อยู่ปลาก็เน่าหมด ไอ้ที่เขาที่เขารื้อฉีดใหม่คือปลามันเน่าครับมันไม่ได้ต้องฉีดใหม่
ส่วนท่านใดนะครับที่สนใจฉีดโฟมไม่ว่าจะเป็นเรือประมงห้องเย็นนะครับหรือว่าโป๊ะทุ่นลอยน้ำแพร้านอาหารนะครับแพสูบน้ำหรือว่า แพต่างๆที่สามารถฉีดโฟมได้ก็สามารถเรียกใช้บริการทางบริษัท Combination Group ได้นะครับทางทุกช่องทางด้านล่างนี้เลยนะครับทุกช่องทางมีทั้ง Google Facebook YouTube TikTok แล้วก็ Line แอดนั่นเองนะครับทุกท่านสามารถสอบถามเรื่องการฉีดโฟมและให้คำแนะนำได้โดยผมนนธวัช เตชะธรรมเศรษฐ์นั่นเองครับส่วนวันนี้ต้องขอขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมคลิปของเราช่องของเราแล้วก็ช่องทางต่างๆของเรานั่นเองครับต้องขอขอบคุณมากเลยครับสวัสดีครับ